ปลายักษ์
ปลา
ปลาใหญ่นะครับ นี่กูว่าปลา ไอ้เคครับ
ไม่
พี่ก็เคหมูเคป้าขา
ไม่
อ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าพี่ก็เค เหมือนกับเคป้า
ไม่ทะเลาะกันลูก
นี่
คุณครับเบาเสียง
นี่ดาวก็ไปถ่ายยีบลูกครับ ว่ามันกลัวอะไรกันครับ อันนี้ ก็ไอ้ อันนี้กูพี่ก็เคหมุนเคป้าขา
คุณครับ
เนี่ย
มี
มีบ่อปลาคุณครับ เอาบ่อปลา
ก็อันนี้กูปลาอะไรอ่ะ
สูบให้น้องหน่อย
ปลาอะไรอ่ะปลาหัวกูกะ
ปอนะที่สูบให้พี่ชกุลหน่อยครับ
จูบ
ให้พี่ชกุลไปสูบที่เป่าให้ อ่ะ
เขาเรียกว่าพี่ก็เค เหมือนกับเค
วันนี้เรามาเล่นตกปลากัน
จะไปยาชี
สวัสดีครับก่อนน้องต้นกล้าสวัสดีครับ น้องต้นกล้าสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปังปอน สวัสดีครับต้นกล้า อ่ะ
แป้งกองค่ะ
วันนี้เรามาเล่นที่ตกปลากัน
ปลากองค่ะ พี่ได้ทั่วมาเลย
ที่คุณทำ ที่คุณกำลังสูบ
ปลา
สูบ
เป้า
บ่อปลาที่คุณกำลังสูบบ่อปลาอยู่
ค่ะครับ
ครับ ก็จะมี
ไปไม่ไหวเลย
อ่ะ
กลมๆ
ก็จะมีเป็ดมีจระเข้ อ่ะ
เย่
มีเป็ดสองตัวแล้วแต่แต่ละถุงไม่เหมือนกัน อ่ะมีปลาหมึกด้วย
เป็ดครับ
มีปลาหมึก
อันนี้กูลูกเป็ดครับครับ เป็ดกับแม่
มีจระเข้ด้วย อ่ะอันนี้พี่เจ้ากุลสูบเสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่
เย่ เย่
เอาเอามาใส่นี่
น้ำไปไรเพื่อนเพื่อน โอ้ยน้ำนี่ก็ไปจริง
อืม
ๆน้ำก็ลังก็ไปเลย
แล้วก็จะมี
นี่
ตะกร้าสองอัน
แต่ว่าไม่ดีอ่ะ
แล้วก็จะมีที่ตกปลาสองอัน
ก็ นี่
มาเราเอาปลามาใส่ เราเอามาเอาปลามาใส่บ่อก่อนบางปอนเอาปลามาใส่บ่อให้หมดอ่าที่ตกปลาคนละอันนะลูก ที่ตกปลาคนละอันนะคะ
เอ้ยก็ละไก่อย่าเอามั่วอย่าเอามั่วอย่า อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วนี่กินมันก็เป็นอย่างนี้ ตามกันพี่ เฮ้ยก็ได้
เฮ้ยต้นกล้าเก่งมากเลย
อันนี้หนูก็กลับมากะอันนี้หนูก็กลับมาเท่
<laughs>
นี่ไงนี่ไงเท่
อันนี้สามารถใส่น้ำได้
แม่นี่ไงเท่
ครับ
ไอ้เท่ก็ดื้อ
มีที่สูบให้นะ
อุ้ยจริงๆด้วย
บ่อปลามีที่สูบให้นะคะ
ไอ้เท่หลับหลับไปไหนนะ
เออน้องต้นกล้าเก่งมากเลยอ่ะอ่าน้องต้นกล้า พี่เจ้ากุพี่ปังปอนครับบ่อไอ้ที่ตกปลามีอีกอันนึงอยู่ข้างหลังปังปอนนะครับลูก
ดี
อ่า
ดีแม่
เอามาตกสิ
ว้าวสีกลม
ไหนออกเป็นไหม
ออกไม่เป็น
ไหนแม่ดูสิ
ว้าว
ได้ไหมคะ โอเค
ที่อร่อยเป็นแหละ
อ่ะ
อ่า อี
อ่าตกปลากันเลย
อันนี้ก้าวเล็ดลูก
ที่บ่ออันนี้สามารถใส่น้ำได้นะ แต่ว่าเราไม่ใส่น้ำนะ เราให้น้องตกแบบอย่างนี้เลย
อุ้ยอุ้ยหนูไม่เลอะเลยอ่ะ
อ่ะหนูค่อยๆสิลูกค่อยๆได้ปังปอนได้หนึ่งตัวแล้ว
นี่ อันหนูดักได้เลอะเกิน
อืม
งั้นหนึ่งเอาที่กบปอเป็ดไหม มาเจ๊
อ่าต้นกล้าได้อีกยังต้นกล้าได้อีกยังลูก อ้าวปังปอนช้อนแล้ว
พี่เอาของเว้ย พี่ต้องโมโห กับป๋าเมื่อกะมันอะไรกัน ที่ว่าไก่ไก่แทงปาก
อ่าน้องต้นกล้าได้อีกหนึ่งตัวแล้ว ปังปอนช้อนหมดเลย พี่ปังปอนช้อนออกหมดเลย นี่ตัวนี้เสริมสร้างสมาธิได้
ฮ่าฮ่า
จะมีแม่เหล็กอยู่ข้างบน
ฮ่า กอนกา
แบบนี้
พี่ก้อนได้กว่าดี
ตัวนี้เสริมสร้างสมาธิได้ได้ดีเลยแหละ
นี่เอามา
นะ
มาเพื่อ
สนุกไหมครับ
กันนะครับกลับไปไก่น้ำ
ไม่ใส่น้ำหรอกลูก
ทำไม
มันเลอะ
ว้าว ทำไมอ่ะ
เล่นแบบไม่ใส่น้ำไงครับ เฮ้ยต้นกล้าได้อีกหนึ่งตัวแล้ว อ่ะเราจับหมดแล้วเอาไปใส่เหมือนเดิม เราไปใส่เหมือนเดิมลูก
เฮ้ยอย่าพังอย่าพัง
เราจับออกหมดแล้วเราไปใส่เหมือนเด
เฮ้ยได้อย่ากำมั่วอย่ากำมั่วอิย่ากำมั่วอย่ากำมั่วพี่ไม่ให้กำมั่ว
ม
ดูดูดู มั่วพี่ไม่ให้กำมั่วหรอก
ชอบไหมครับ สนุกไหมครับ
มันก็เลยอย่าขึ้นอย่าขึ้น
น้อง น้องปังปอน
อย่าอย่าขึ้น ว่าอะไรอย่าขึ้น เฮ้ยอย่าขึ้นอย่าขึ้น
นี่เก่งมากเลยอะต้นกล้า ปังปอน เบ็ดอยู่ข้างหลังลูกครับ มาแข่งกัน แข่งกัน
เอา เอาขอละกัน กลับง่ายเอาหนูเอาหนูเอาขอเลยนะ กลับเวลากลับง่าย
<laughs> ต้นกล้าได้อีกหนึ่งตัว